สวยมากเลยค่ะ pre-order หอยดองขวดพาสเจอไรส์ใส่ใจสุขภาพ
คนอะไรไม่รู้ น่ารักเป็นบ้า
หืม สวยกว่าพี่แย้ก็แม่หนูเนี่ยแหละค่ะ ว้าย อายุหน้าขัดกับชุดมากค่ะ
ลงรูปปรึกษาเพื่อนบ้างปะคะ เบื่อคนแก่แอ๊บเด็ก
แก่มากค่ะ unfollow รัวๆ
แม้ค่ะแย้จะก้าวเข้าสู่เลข 3 อย่างห้ามไม่ได้ แต่แย้จะไม่ยอมให้หน้าของแย้แก่จนอายแม่เด็ดขาด วันนี้ค่ะก็เลยจะมาบอกว่ามีผลิตภัณฑ์สกินแคร์ตัวหนึ่งที่ใช้ดีงามมาก เด็ดดวงจริง ๆ นั่นก็คือ Cathy Doll หรือภาษาชาวบ้านว่า Cathy Doll นะคะ <laughs> ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว Cathy Doll ของคามาดนะเป็นร้านเครื่องสำอางที่เรียกว่ามีทั้งเครื่องสำอางและสกินแคร์ขายเพียบเลยนะคะ แต่ว่าที่มาแนะนำเจ้า Cathy Doll 2 in 1 Snail Honey Ginseng with Gold Sleeping Serum Mask โอ้โห ชื่อยาวมากเลย เปิดเข้าไปข้างในกระปุกเป็นอย่างนี้ใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ 70 กรัม คือใหญ่จริงใช้ได้เยอะเลยนะคะที่เขาบอกว่า 2 in 1 ก็คือเป็นทั้งเซรั่มและเป็น sleeping mask ด้วย ก็เรียกได้ว่าบำรุงล้ำลึกเวอร์ มีอะไรบ้าง snail เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเมือกหอยทากทำให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงใครเป็นสิวใครเป็นอะไรอยู่เมือกหอยทากก็จะมาช่วยสมานเซลล์ผิวของเราต่อมาค่ะ honey honey คืออะไรคะน้ำผึ้งค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือจะช่วยรักษาสิว แล้วก็ทำให้หน้าของเรานุ่มแล้วก็เปล่งปลั่งนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ginseng ginseng หลายคนอาจจะอะไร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 กินเสงกินเสงไม่ใช่นะคะ ginseng แปลว่าโสมโสมคือยาอายุวัฒนะแล้วเครื่องสำอางแบรนด์ดังมากมายที่แพงหูฉี่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของโสมนะคะ ซึ่งถ้าใครได้ลองใช้จะแบบได้กลิ่นโสมเลยว่าโอ๊ยหอมอะนึกว่าแบบใช้ counter brand กระปุกเป็นหมื่นนะคะ จริงๆแล้วอยู่ในขวดนี้เลยค่ะอ่ะต่อมาค่ะ ทอง ในนี้มีทองด้วยนะคะ เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าสมัยก่อนนะคะ คนอียิปต์เนี่ยเขาก็เอาทองมาบำรุงผิวนู่นนี่ ตามคลินิกตามอะไรเขาก็จะแบบว่ามีการมาสก์หน้าด้วยทองอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า 4 อย่างนี้จริงๆ แล้วปกติต้องไปซื้อแยกชิ้นนะจ๊ะถึงจะได้ แต่นี่เขา 4 in 1 จ้า ไม่ใช่แค่ 2 in 1 นะจ๊ะ 4 in 1 ไปเลย ทีนี้ไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อครีมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู นี่เลยเห็นหรือเปล่าเนี่ยเขามีทองคำจริง ๆ แล้วไม่ใช่เป็นกากเพชรสีทองนะบอกไว้ก่อน จะมีความดึงดึงดึงก็คืออันนี้จากเมือกหอยทากนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นโสม แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบสูตรจริง ๆสำหรับใครที่อยากจะหน้าเด้งเนี่ยเนื้อครีมเนี่ยเขาก็จะแตกตัว แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวเลยเนี่ยเห็นไหมพอเราทาปุ๊บเนี่ยทองมันก็จะซึมเข้าไปในผิวของเรานั่นเองค่ะ ใช้ทุกวันก่อนนอนเลิศมากเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะเจ้า Sleeping Serum Mask ตัวนี้คือเรียกได้ว่าซึมเข้าสู่ผิวค่อนข้างไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะถ้าใครชอบแบบผิวสบายๆไม่เหนียวมากเนี่ยเรียกว่าใช้ตัวเดียวอยู่เลยค่ะ รีบไปจัดมาใช้ให้ไวเลยนะคะ sis จะได้บอกลาหน้าแก่หน้าเหี่ยวได้อย่างเห็นผลค่ะ ที่สำคัญถ้าสมมติว่าใครตอนนี้นะคะ ไม่มีเวลาไปห้างไม่ได้ไป Karmart Shop อะไรอย่างงี้ก็สามารถที่จะไปซื้อแบบทดลองมาได้ที่ 7-Eleven นะคะสำหรับซองนี้ 25 บาทเท่านั้น โอ้ยถูกอย่าบอกใครเลยค่ะ ซื้อแจกเด็กแถวบ้านได้เลยนะคะ ส่วนเจ้ากระปุกใหญ่นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถซื้อได้ที่คาร์มาทุกสาขานะคะ ที่ Eve and Boy ก็มีขายแล้วก็ที่ Beautrium ก็มีขายเช่นเดียวกันนะคะรีบไปตามกันเลยนะจ๊ะรู้เรื่อง